มาค่ะ อากาศเย็นๆอย่างนี้นะคะ ก็ต้องเกี๊ยวน้ำนะคะ เกี๊ยวน้ำเนี่ยค่ะ เกี๊ยวน้ำแสนอร่อย อร่อยค่ะ ผักนะคะ ผักกวางตุ้ง หอมน้ำมันงานะคะ เกี๊ยวเนี่ยเราใช้เกี๊ยว หมูนะคะ กุ้งหมูที่เราทำ เมนูอื่นๆเอาไว้นะคะเราจะทำเป็นพื้นฐานแล้วเราก็จะมาห่อเกี๊ยวแล้วก็ต้มแค่นั้นเองนะคะเพื่อนๆมันจะรสชาติอร่อยนัวๆอยู่แล้วนะ แล้วก็ ลูกชิ้นปลานะคะปลาเส้นแล้วก็ลูกชิ้นปลานะคะ กินหน้าร้อนๆหน้าหนาวๆกินหน้าหนาวๆแบบนี้อุ่นดีจังเลยค่ะ แล้วก็ผักนะคะทานเป็นมื้อเย็นได้นะคะเพื่อนๆอันนี้ทำทานเองเยอะมากแต่ว่าน้ำหนักไม่ได้ขึ้นเลยนะคะเท่าเท่าเดิมนั่นแหละเนาะ แต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆจะทานเป็นอาหารลดน้ำหนักก็ลดลงหน่อยนึงนะคะ รับรองสบายท้องแน่นอนค่ะ อย่าลืมกดติดตามช่องครัวกะถินหน่อยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าเดี๋ยวจะมีเมนูดีๆเด็ดๆมาฝากกันอีกนะคะ บ๊ายบายค่ะ